งานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าถือเป็นอีกหนึ่งสาว tiktoker ชาวจีนที่ได้รับความสนใจนะคะจากเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับแฟนด้อมชาวไทยอยู่ไม่น้อยในตอนนี้ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชมคะเราขึ้นรูปมาแล้วสาวขุยอันนั่นเองซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีอีกด้วยเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เธอก็ถือเป็นอีกหนึ่งสาวคู่จิ้นของพระเอกสายติดที่เพิ่งจะโสดมาหมาดๆอย่างหนุ่มแน็กชาลีนั่นเองค่ะโอ้โหเรียกได้ว่านะคะนาทีนี้ เอฟ ซี แฟนคลับต่างลงเรือจิ้นนะคะหนุ่มแน็กชาลีกับสาวขุยอันเป็นอย่างมากและเมื่อไม่นานมานี้นะคะสาวขุยอันเพิ่งจะมากรุงเทพนะคะมาเจอตัวจริงกับหนุ่มแน็กชาลีไปหมาดๆที่งานแฟนมีตติ้งนะคะของหนุ่มจินรถแห่นั่นเองคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นแบบนี้แล้วต่างฮือฮากันยกใหญ่ไปเลยล่ะค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะสาวขุยอันเองเธอก็ยังได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะพูดถึงเหตุผลที่เธอเนี่ยเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยโดยสาวขุยอันนะคะเธอก็ได้มีการเปิด Google แปลภาษาซึ่งก็แปลเป็นประมาณว่านะคะฉันคิดว่าเขาเป็นดาราและฉันเนี่ยก็ไม่ได้สนิทกับเขาเลยนะคะแต่เขาให้ความเคารพฉันมากและเชิญฉันอย่างจริงใจฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดานะคะไม่ค่อยชอบงานแบบนั้นแต่เพราะฉันเคารพเขาฉันเลยตัดสินใจไปอ่ะคุณผู้ชมคะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้ของสาวขุยอันกันค่ะ
ฉันคิดว่าเขาเป็นดาราและฉันก็ไม่ได้สนิทกับเขาเลย แต่เขาให้ความเคารพฉันมาก และเชิญฉันอย่างจริงใจ ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา ไม่ค่อยชอบงานแบบนั้น แต่เพราะฉันเคารพเขา ฉันเลยตัดสินใจไป
声音很大，真的吗？我去看一眼。Wait. So big. I think it's so big.
เขาเชิญฉันคุยอยู่ตั้งนาน พูดเยอะมากเลย ใช่ไหม
ใช่ไหมทุกคนใช่ไหม You are all look. He speaks so many, and he very very ใจดีมากๆอืมพี่ของ So I go.
ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะชาวเน็ตค่ะรวมถึงแฟนคลับที่ติดตามก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกนะคะคุณผู้ชมคะ ว่าน้องเขาน่ารักค่ะทั้งที่ไม่ชอบงานแบบนี้และคนเยอะๆนะคะแต่ก็ให้เกียรติคนที่เชิญก็คือพี่ก้องน้องก็เลยมาคนเดียวเก่งมากๆค่ะขอให้ขุยอันน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะแนวความคิดดีมีมารยาทนะคะจะมาเพื่อใครก็ดีหมดละครับเอาจริงๆนะแค่น้องมาร่วมงานด้วยก็ดีใจกันหมดแล้วแค่นี้ก็พอไม่ต้องไปหาคำตอบหรือถามเพิ่มหรอกครับมิตรภาพดีๆนะแต่ก็ต้องระวังไอ้พวกชอบแซะอย่าไปสนใจนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยเหมือนกันทั้งบอกนะคะว่าตอบน่ารักและให้เกียรติกันมากๆค่ะความคิดและจิตใจดีมากๆครับขอหลบดราม่าก่อนนะคะช่วงนี้ของเขาแรงดูวางตัวดีมากแตกต่างอีกคนเยอะเลยนะคะโอ้งานนี้ก็ต้องบอกเลยแหละคุณผู้ชมค่ะว่าเมื่อ เอฟ ซี แฟนคลับได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยต่างก็แห่เข้ามาคอมเมนต์นะคะชื่นชมการวางตัวและทัศนคติความคิดของสาวขุยอันกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยแหละค่ะ